มาดูวิธีการปฏิบัติครับ ถอยออกมานะครับ ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงมีสี่ขั้นตอนนะครับ ดึงปลดกดสาย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับท่านดึงที่สายออกมาก่อนนะครับ จับที่ปลายสายแล้วดึงขึ้นมา ขั้นตอนที่สองทำการปลดที่สลัก การปลดที่สลักก็คือทำการ บิดให้ซีลรัดด้านบนมันขาดออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเอานิ้วชี้ครับ สอดเข้าไปใน ไอตัวล็อกนะครับ แล้วดึงออกมานะครับ หรือว่าสลักนิรภัยนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนการกดนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะครับ อุ้งมือเป็นตัวกดนิ้วโป้งชี้ไปด้านหน้า ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการส่ายหัวฉีด มือข้างที่ไม่ถนัดครับจับที่ปลายสาย การฉีดฉีดทางเหนือลมนะครับ ฉีดไปทางเหนือลมแล้วฉีดห่างจากไฟประมาณ สองถึงสี่ เมตร เวลากดกดให้มิดนะครับ กดที่คันบีบบังคับ หรือว่าคันโยกให้มิดนะครับ เวลาสายสายครอบคลุมเปลวไฟเออสายครอบคลุมไฟให้เยอะที่สุด การฉีดฉีดไปที่ฐานของไฟนะครับ ฉีดแล้วเมื่อไฟดับให้ถอยออกมา มาดูวิธีการปฏิบัติครับ ถอยออกมานะครับ นี่คือขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงมีสี่ขั้นตอน ดึงปลด กด ส่ายนะครับ ทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ถังตัวนี้นะครับ ให้ท่านหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นถังดับเพลิงที่ใช้ในการระงับเหตุไฟไหม้ขั้นต้นนะครับ ซึ่งไฟไหม้ขั้นต้นคือไฟไหม้ไม่เกินสี่นาทีนะครับ ถังดับเพลิงสามารถระงับเหตุได้นะครับ อ่านะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิง ดึง ปลด กด ส่ายนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ ยังไงไฟก็ดับนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่าลืมคิดถึงถังดับเพลิงไม่มาดูวิธีการใช้ครับอ้าว ดึง สาย ปลดสลัก นะครับ เตรียมจับ คันบีบบังคับ มือซ้ายมือที่ไม่ถนัดจับที่ปลายสายฉีดห่างจากไฟ สองถึงสี่ เมตรฉีดไปที่ฐานของไฟฉีดทางเหนือลม กดให้มิดนะครับ พอดับเข้าไปปิดครับ แล้วถอยออกมานะครับ นี่คือขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะครับ